เพิ่นเตรียมของไหว้นะครับ เตรียมของไหว้
พ่อเฒ่าแม่เฒ่ามานำ มาถ่าย เราบ่เคยเห็นอันนี้
เราบ่เคยเห็นหมอ โอ้ สมุนก็บ่มีแต่เอาเลย
บ่มี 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 บ่เทื่อ
ใส่
ฝุ่นเลยก็ได้
เขามาอีกคนนึง ก้อยบักลิ้นฟ้าแล้วว่าเคยกิน
ก้อยลิ้นฟ้า เออ
เอาใส่ลงนำกันเลยนี่ ก้อยบักลิ้นฟ้าใส่หมูนี่แหละ เออ เอามากินเนาะ
นี่เพิ่นกล้วยจังซั่น เพิ่นเฮ็ดจังซั่น
เด้ นี่เพิ่นเฮ็ดมาให้กินอยู่นี่ แม่เราอีปกขึ้นบ่มานี่ ผีใหญ่จะยังแล่นหนีเนาะ สินำตีผีใหญ่บ่
บ่ทันแล้ว
เออ น้ำขวดดิ
เอามาตะพี่ ทางนี้อันนู้น ขอแล้วเป็นแล้ว เอาสอนมา สอนบ่พอ
แก้วมานำเฮา แก้วมาอยู่ไส จิ้มน้ำ จิ้มน้ำ
บ่มีน้ำจิ้มดอกนะ พอแล้ว บ่มีน้ำจ้ำ เออ นี่ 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 นี่
จับมือไป
จับตอนนี่
วะ พริกพอได้เด้อ พริกผงนั่น น้อยอร่อยเนาะ พอได้
เอาน้อยๆ
ก็ได้ คนให้ คนให้
เอาน้อยๆ แก้วมาตั้ง
เจ้าของพื้นที่ออกก่อน เจ้าของพื้นที่
มาเร็ว มันสวยๆ มา
ออกมา ออกมานะ
สวย ไป
เนี่ยใส่น้ำจิ้มนี่ถ้วยเขานี่อร่อยแน่นี่ เออ นั่นถ้วยแกงนะ เออ เออ นั่นแหละ
ไป
อีพ่อ อีพ่อเฒ่าเรากิน เรากินมือนะ เราบ่ใครอันนี้นะ
มือก็มือก็ซา มันก็มือก็มีกันนั่นแหละ
เปิบแล้วบ่แซ่บ
บ่ได้เปิบ บ่กินของ
เปิบเอามันจะแซ่บ
ไอ้เรื่องมีตู้อยู่พี่ ตู้ก็เลยตู้เสียแล้ว บ่ได้แก้ยังหรอกตู้
แรงวะ
ผู้ใด มันแม่นบ่เหรอ คือมัน
แม่น
เนี่ย
คือมันบ่ใหม่ว่าซั่น เอาสูสูไปนั่งนั่น คือสูขันดอกไม้
ขายได้เป็ด
โอ้ ระวังเด้อ
เขาจับเลือดเลย
บ่ได้ยินดอก
ขายเป็ดเขาขายกับเขาจับ เราจะถูกเขายัง
มา ขันดอกไม้มา
ให้เรา ให้เรา
ให้เจ้าคุณเด้
ย่างมาเลย
มาว่าให้ล่ะ อีพ่อเกิน แล้วมานางนี่ว่าให้แม่พันธุ์เข้ามาตัว
บ่แล้วบ่เข้ามาดอกมาว่าคำ
มา
มาก็ได้
แต่ตัวเอง เอาโต้คนใหญ่มาวะให้แม่ แล้วเอาดอกไม้ให้โต้
ไอ้ดอก ไอ้ดอก มาพี่มานั่ง เออ มาดิ
ใหญ่นี่
มาพี่นางเฮา มาพี่
เอาเชิญครับ เชิญ
เชิญยายโตแล้วเป็นคนใหญ่
บ่ ต้องให้แม่เรา
กันใหญ่กัน
เออ
ตัวใหญ่กว่าเฮา
คนไหนดี คนไหนดีคือเสี่ยวเมีย
นั่นแหละแต่ละหูเขาก็คือหู
ให้แม่ ให้แม่
ให้แม่ก่อน
เอา อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง
โอ้ ของหักบ่ถึงน้อยๆ ก็สิคอย
เอาขันลงไว้
เซ่ได้ปะ
ไหว้พระก่อน
นี่
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
เวลามากินจะสิเอาโอนเงินให้เมียนี่ แล้วพันเดียวแล้วสิพ่อแม่หยัง สิจะเขาไปแยกขาย
เอา เอา โอ้ย ขวดน้ำเขาเปิดแล้ว เอา โอ้ เอาตัวนี้สู เอาน้ำก่อน เอาแก้วเปล่ามาอีกได้ละ ให้ถ้วยเปล่า
เอาถ้วยเปล่ามาล้างมือแน่หนู อันหนึ่งแก้วก็ได้ เอามา
ธรณีเจ้าที่เจ้าภูมิเอ้ย เจ้าบ้านเจ้าเฮือนเจ้าซาน อีพ่ออีแม่ เจ้าที่เจ้าภูมิเอ้ย
พ่อปู่แม่ โดนตา
ลูกหลานโดนตา
ป้องเขาป้องน้ำ ตา ป้องเขาป้องน้ำให้บรรพบุรุษ
ตื่นอย่าถ่วง อย่าขัดอย่าคาเด้อ
มาอยาก
มาลองเอาซะ
แม่ มาจากเด้อ พี่น้องมาจากสารคาม
สารคามก็มี
สารคามก็มี นครสวรรค์
เออ พัทยาก็มี
พัทยาก็มี
รวมญาติ
มารวมญาติมากินมาอยาก เป็นประเพณีนำบ้านนำเมือง เป็นงานประเพณีบ้านแต่เก่าแต่พ่อแต่แม่ขึ้นมานี่ต้องมีโดนตาแซมซ้ายเพิ่นว่า เขมรเพิ่นว่าเด้อนี่แนวเขมรเพิ่นพาศีลพาไหว้แต่บรรพบุรุษทุกผู้ทุกคนได้นี่ ให้ฮอดให้ถึงพ่อแม่ มาหลับมาลอง เอามีแต่พี่แต่น้องมาเต็มบ้านเต็มเฮือนนี่มาหมดโคตรหมดแนวมาได้นี่ ทั่วประเทศลูกหลานอยู่บ่ได้มาหมด เพราะว่าเป็นงานประเพณี
เอานำกันเบิดแล้ว
กล่าว
ให้เรากล่าวแหน่ พ่อแม่เรา
ให้พ่อเรากล่าวแหน่
มา พ่อใหญ่แม่ใหญ่
บ้านขี้ตุนโพนโคกมานำกันให้เบิด
เอิ้นชื่อ
มาอีพ่อบุญพันธ์ อีแม่จันลา มาอีเทยไม้ อีแม่ไม้
แม่เอิ้นมาแอน้ำแน่ ท่านมา
อีแม่ไม้ อีแม่
แอมันยิ้มมุยมุยอยู่พุ่น
เออ มาเด้อจานสาดเอ้ย มากินมาอยากนำลูกนำอีพ่ออีแม่เด้อ มาแบกมาหามมานี่น้อง
พี่น้องอยู่บ่ได้ก็มาให้หมดได้มื้อนี้ เพราะว่าเป็นวันศีล วันศาสตร์พ่อแม่
มื้อแลง มื้อแลงเขากินใหม่ มื้อนี้ทั้งเช้าก็มาเฮือนนี่คัน มื้อแลงเขาไปใส่กันใหม่
เด้อ เป็นงานประเพณีเพิ่นเด้อ พี่น้องเอ้ย ประเทศไทยนี่ก็มีอยู่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละ เป็นงานประเพณี
บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ สามจังหวัดนี่แหละ เป็นงานอีสานล่างเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดประเพณี มากินมาอยาก
เฮาแล้ว เขาสร้าง
เขาอยาก เขาสร้าง เขาก็เฮ็ดเขาสร้างใหญ่แล้วบัดนี้ มีงานประเพณีได้นี่ พี่น้องอยู่ประเทศไทยนี่มากันร่วมกัน หาโคตรหาแนวเพิ่นหมด ยกเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้เป็นงานประเพณี มา มา มา
เขมรนี่ มา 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 เจชลบุรี มาเร็ว
ๆ ชลบุรี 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 ระยองก็มาหมด พี่น้อง มาร่วมกันหมด มาเด้อบัดนี้ เอ้า กินยาซะพ่อแม่บัดนี้ หยิบยากินเอาเองเด้อบัดนี้ เอ้า จักคาวหนึ่ง อ้าว เอ้ย
คาวหนึ่ง คาวหนึ่ง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
พอกินสาบานนี่ กินสาล้างมือล้างไม้ กินข้าว เออ
พ่อเอิ้นแม่เพิ่นมารวมกัน
เออ มานำกันได้เบิด เพิ่นหาพี่น้อง
ยายยังเรามานำนะ เราบ่อยายพามาอยากไอ้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นฮู้เพิ่นมานำเฮาน่ะแหม มายายมา
ไป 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 อยากเอาพอ
ฮะ
อันนี้สิถือให้กล้องนะ
แต่ก่อนเราเรียกเสียงยังขาดเลยน้องบ่าวนี่อยู่สารคามนี่
โอ้ย นี่แหละโต๊ะสำคัญ โต๊ะกินไก่น้อยได้นี่ แต่เก่าเนี่ย โต๊ะต่อโต๊ะสงแม่นเบิด
ไปส่งทางเด้อ
ส่งทาง ส่งทางบัดนี้ ส่งทางกินอิ่มแล้วห่อข้าวให้พร้อม
ตอนนี้มีอยู่สี่ช่อง
บรรพบุรุษกินอิ่มแล้วห่อให้พร้อม
อิ่มแล้วห่อเมือบ้านเมือเฮือน
เออ ห่อเมือบ้านเมือเฮือนให้เพิ่น
ส่งเมือบ้านเมือ
ระวังรถขึ้นมาถึงเด้อ
เอาขึ้นสูงๆ พุ้นล่ะพุ้น เออ ขึ้นสูงๆ เออ เด้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย บัดนี้กินอิ่มแล้วเมือบ้านเมือเฮือนเด้อ บัดนี้ไปนั่งนอนคองทามื้ออื่นเช้า เออ มื้ออื่นให้ไปหับไปฮ้องเอาอยู่วัดอยู่วาเด้อ ลูกเต้าเสียไปส่งอยู่วัดอยู่วา กินอยู่บ้านอยู่เฮือนแล้วก็หาพามาเด้อ
อีพ่ออีแม่เอ้ย อย่าไปอึดไปอยาก แต่ให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่เย็นเป็นสุข ลูกเต้าก็ให้ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง
ตลอดปีเลย เอ้า
หาผามาไปกิน
หาไปหาเอา
พี่
เอาไว้นี่ก่อนแม่
เออ